บริษัทปตท.จำกัดมหาชนคลังภาคตะวันออกร่วมงานวันคืนสู่เหย้าชาวแหลมฉบัง 2568 นายฐานิตทินนามผู้จัดการส่วนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยคลังภาคตะวันออกตัวแทนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากคลังภาคตะวันออกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกิจกรรมงานวันคืนสู่เหย้าชาวแหลมฉบัง 2568 โดยมีนางจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแหลมฉบังเป็นประธานในพิธีเปิดงานซึ่งงานนี้นะคะจัดกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะกว่า 36 ปีในทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี เริ่มกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 จนถึงปัจจุบันนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสานพลังชุมชนความสามัคคีและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านทั้ง 23 ชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแหลมฉบังได้รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานพักผ่อนจากการทำกิจกรรมเพื่อชุมชนร่วมกันมาตลอดทั้งปีโดยมีหน่วยงานจากภาครัฐเอกชนนะคะให้การสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มและงบประมาณในการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบริษัทและชุมชนค่ะ
สำหรับงานคืนสู่เหย้าชาวชุมชนแหลมฉบังในครั้งนี้นะครับ ชุมชนแหลมฉบังก็ได้จัดมาตั้งแต่ปี 2532 นะครับ แล้วก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา 36 ปีแล้ว วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้ชุมชนเนี่ยได้มาพบปะสังสรรค์กัน แล้วก็ได้มีการออกร้านของร้านค้าในชุมชนนะครับ แล้วก็บริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่แหลมฉบังเนี่ยเราก็ได้มีการออกร้านร่วมกันพบปะสังสรรค์กันนะครับ ในส่วนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ในฐานะที่เราก็เป็นองค์กรบริษัทหนึ่งที่มีธุรกิจอยู่ในพื้นที่นะครับ เรามีคลังก๊าซเขาบ่อยา และก็คลังน้ำมันศรีราชาอยู่ในพื้นที่นะครับ เราก็ได้ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับชุมชนมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการนำร้าน เป็นผัดไทยนะครับ และหอยทอดมาร่วมนะครับ ก็คือ เราก็มุ่งหวังว่าให้เราทั้งประชาชนและก็ บริษัทจำกัดมหาชนของเราเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขครับ